สวัสดีจ้า มาพ้อกับLOTUS Channel อีกแล้วจ้าวันนี้ นั่งเล่นอยู่นอกบ้านมื้อนี้อากาศดี ก็เลยออกมานั่งเล่นหน้าบ้าน สิมา มึงว่า สิมาโชว์ให้มึงจ้าว่าแม่ทิพย์ใช้อุปกรณ์อิหยัง อุปกรณ์แม่ทิพย์หลายหลายตั้งแต่เฮ็ด YouTube มา ใช้อุปกรณ์หลายคัก หลายหลาย หลายแต่ว่าบ่ได้ใช้เด้จ้ะ ไอ้มีแต่อยากได้มีแต่อยากได้ใหม่ไปเรื่อยๆแหมจ้ะ อันเก่าบ่ใช้ใช้ใหม่ไปเรื่อยซื้อใหม่ไปเรื่อยแหม เนี่ยจ้ะ แม่ทิพย์จะให้มึงว่าแม่ทิพย์ใช้อีหยังแหน่
I'm gonna go try calling this lady.
Yeah. หลายแฮงจ้ะ ยอมรับเลย YouTube เนี่ยยังไปบ่ทันได้ฮอดไสเลย แต่ว่าแม่ทิพย์ใช้แบบ หมดเงินไปกับตัวนี้หลายแล้วจ้ะ แต่ว่าหั้ง บ่ทันได้หยังคืนอยู่ แต่ว่าหมดเงินไปหลายแฮงเริ่มใหม่จ้ะ หาครบแล้วบัดนี้ แม่ทิพย์จะมาให้เมืองว่าแม่ทิพย์เริ่มต้นตัวใด ตั้งแต่เริ่มเฮ็ด YouTube มา รู้สึกว่าอุปกรณ์หลาย อุปกรณ์หลายมีแต่ซื้อใหม่ไปเรื่อย อันเก่าก็บ่ได้ใช้จ้ะ ซื้อใหม่ไปเรื่อยบัดนี้ ไอ้ที่ลงทุนนี่จ้ะบ่แม่นน้อยๆแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้อิหยังกับ YouTube เลยจ้ะ เนี่ยจ้ะไอ้ที่ลงทุนไปหลายแล้ว อุปกรณ์ตัวแรกอะ ตัวนี้จ้ะ เนี่ย เป็นแท็บเล็ตเป็นแท็บเล็ตนี่ ตะกี้แม่ทิพย์กะ ได้มากะ เพราะว่าเฮ็ดตัวนี้แหละจ้ะ ก็เลยอยากได้ ก็ซื้อตัวนี้ อันนึง บัดนี้กะ พอซื้อตัวนี้มาแล้ว เวลาเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปเป็นบ่จ้ะกะ ตอนนั้นเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆรู้สึกว่าเสียงก็ค่อยๆ เสียงค่อยว่าซั่นว่า กะ หมู่แบบว่า complain มาว่าเอ้ยเสียงมันค่อยเด้อว่าซั่นว่า ให้พยายามปรับปรุงเสียงว่าซั่นว่า แม่ทิพย์ก็เลยได้ไมค์ซื้อไมค์ตัวนี้ไปซื้อไมค์ตัวนี้จ้ะ เนี่ย ซื้อไมค์ตัวนี้มา บัดที่นี่ซื้อมาได้บ่โดน ซื้อมาได้บ่โดนล่ะ ความที่กะของคิดว่ากะของ บ่เก่งในเรื่องของ อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้จ้ะ กะว่าไมค์มันบ่ดัง เออ ว่าไมค์มันบ่ดังว่าซั่นว่าซื้อมานี่ ใช้เที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยนี่จ้ะ เนี่ย ยังอุปกรณ์ยังครบอยู่คือเก่ายังอุปกรณ์ยัง ใส่เทียหนึ่งหรือสองเทียจ้ะไมค์ตัวเนี้ย บัดนี้ก็ เก็บเข้ากล่องคือเก่าบ่ใส่ เอาอันใหม่ซื้ออันใหม่ ว่ามันบ่มีความแตกต่างว่าซั่นว่า ไอ้เว้าสดๆกับ เว้าสดๆกับเว้าใส่ไมค์รู้สึกว่ามีความบ่แตกต่าง บ่เอา เซาใส่ตัวนี้จ้ะ เซาใส่ตัวนี้ปุ๊บ ก็เลยไปซื้อไมค์ตัวนี้จ้ะ ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์แบบ นี่จ้ะ เป็นแบบเสียบ ใส่แบตแล้วก็ สายมันจะเป็นสายแบบสายเขาเสียบเข้ากับตัวนี้จ้ะ เสียบเข้ากับตัวนี้ แล้วก็ ตัวหนึ่งก็สิเป็นไมค์แบบว่าเสียบข้างหลังคือจังพวกแบบว่าเฮ็ดพิธีกรเพิ่นเฮ็ดน่ะจ้ะเนี่ยมันจะมีสองอันเนี่ย มันมีสองอันอันหนึงนี่เสียบเข้ากับสายกับโทรศัพท์ ไว้ข้างหลังโทรศัพท์ไว้ ข้างหลังแท็บเล็ตจ้ะ อันหนึง เสียบไว้กับไมค์อยู่กับโตเฮาอ่ะจ้ะเนี่ย มันจะห่างออกไปได้หลายเติบเนี่ย บัดนี้ ตอนนั้นคือช่วงแบบว่าเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮ็ดกินอยู่บ้านคือเฮ็ดกับขงกับข้าวจั่งซี้จ้ะเนี่ย ก็โอเคใช้ได้ปกติ บัดนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากับของ บ่ถนัดในเรื่องเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยได้เฮ็ดจั่งซี้นะจ้ะ ก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดเนี่ยไมค์ตัวนี้ก็เลยบ่ได้ใช้เลยบ่ได้ใช้คือกัน ตัวนี้ก็ใช้บ่กี่เที่ยคือกันไมค์น่ะ คลิปในคลิปเฮ็ดอาหารน่ะมีบ่กี่คลิปเนี่ย เซาใช้คือกันบ่ได้ใช้ บัดนี้ไมค์นี่สองโตจ้ะไมค์สองโต บัดนี้ ขา เนี่ยขาตัวแรกขาโทรศัพท์ ขาตัวนี้ เนี่ยจ้ะ ขามันตัวเนี้ย ขามันจะปรับได้อ่ะจ้ะเนี่ย ขามันจะเป็นอย่างสิแม่นบ่จ้ะเนี่ย ตัวล็อกกับแบบกับพื้นกับหยังแหม เนี่ยเฮาก็หมุนลง บัดนี้เนี่ยมันก็ปรับได้ตามระดับที่เฮาอยากปรับอะจ้ะเนี่ย ความยาวความสั้นมันเฮาปรับได้หมด บัดนี้ พอบ่ใครได้เฮ็ดกับข้าว พอบ่ใครได้เฮ็ดกับข้าว ก็บ่ได้ใช้คือกันจ้ะตัวนี้ เนี่ยขาตัวนี้ ก็บ่ใครได้ใช้บ่ได้ใช้เลยอะจ้ะตัวนี้ก็เพราะมันจะคู่กันกับตัวนี้ ก็บ่ได้ใช้เลยคือกันจ้ะ เนี่ยขาตัวแรก ตัวนี้ก็สิไว้สำหรับแบบว่าไว้ตอบคอมเมนต์หมู่ไว้ตอบคอมเมนต์หมู่แล้วก็ ไว้เพราะว่าเฮ็ดวิดีโอก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วจ้ะตัวเนี้ยตัวใหญ่เนี่ยวิดีโอก็บ่ค่อยได้เฮ็ดแล้ว ไอ้โทรศัพท์ ก็เป็น3เครื่องจ้ะ3เครื่องนี่เครื่องเก่าเครื่องเก่านี่ก็เริ่มเฮ็ดจากเครื่องนี้แหละจ้ะ เฮ็ดไอ้ YouTube อ่ะ เวลาไปแบบว่าออกข้างนอกของหยังไปเฮ็ด อันนี้ก็ใส่เครื่องนี้เฮ็ด โอ้ เครื่องนี้มันจะมีเป็นแบบไม้เซลฟี่อยู่อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ อยู่ในรถบ่ได้ไปเอาออกมา บัดนี้ ก็เลยตัวนี้ก็สำหรับเป็นตอบข้อความหมู่ซื่อจ้ะเดี๋ยวนี้ใส่สำหรับตอบข้อความหมู่ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมหมู่ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับเฮ็ดYouTube จ้ะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเก่าเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าของ อิหยังอะ Oppo เนี่ยรุ่นเก่าที่ใช้อยู่ บัดนี้ก็ว่า มีความรู้สึกว่า มันแบบระบบกันสั่นมันบ่ดีว่าซั่นว่า คิดมึงติล่ะระบบกันสั่นมันบ่ดีว่าซั่นว่า ก็เลยเปลี่ยนใหม่จ้ะเปลี่ยนใหม่อีกโทรศัพท์อ่ะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ล่ะจ้ะตัวที่แม่ทิพย์กำลังเฮ็ดคลิปใส่เฮ็ดคลิปอยู่ตอนเนี้ย บัดนี้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้นั่นตะกี้นั่นใส่ไม้เซลฟี่กับตัวนี้ ไม้เซลฟี่น่ะมันอยู่ในรถ บ่ไปเอาแล้ว คร้านแล้ว บัดนี้ ก็เลยว่า บัดที่นี่กลายเป็นว่าอยากได้ บ่อยากได้โทรศัพท์แล้วเพราะว่าซื้อเพิ่มมาอีกตัวนึงแล้วตัวกำลังตัวนี้กำลังเฮ็ดคลิปอยู่นี่จ้ะ บัดนี้ผัดอยากได้ไม้ถือ ไอ้ ไม้ถือท้ายแม่จ้ะเนี่ยกำลังตั้งอยู่นี่แหละจ้ะ แบบว่าไม้กันสั่นสำหรับไม้กันสั่นนะจ้ะก็เลยซื้อไม้อีก ซื้อไม้กันสั่นนี่ตัวนี้ตัวกำลังตั้งท่าอยู่นี่จ้ะ พอซื้อมาแล้ว บ่ค่อยได้ใช้บ่ค่อยได้ใช้คือกันจ้ะไม้นี่ก็เลย บัดนี้ พอบ่ค่อยได้ใช้ สิใช้น้อยที่สุดเลยเพราะว่าตัวนี้นี่ สั่งออนไลน์นะแต่ว่าสั่งอยู่ไทย แต่ว่าสั่งเขาส่งมาพี่ ไม่มาอเมริกาพี่จ้ะ เพราะว่าตอนนั้นแม่ทิพย์อยู่ไทยไปเยี่ยมบ้านอยู่ไทย ก็เลยว่าให้เขาส่งมาพี่ให้เขาส่งมาพี่ บัดนี้ มันก็ไปสองตัวเลยจ้ะ เนี่ย ก็เลยกลายเป็นโทรศัพท์3เครื่องสำหรับเฮ็ด YouTube นี่จ้ะ แต่ว่าเขาหาหมู่แน่เขาหาหมู่แน่แบบมึงไปเยี่ยมบ้านหมู่แน่หรือตอบคอมเมนต์แน่จั่งซี้จ้ะ กลายเป็นว่า ขาตั้ง บัดนี้พอซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาปุ๊บแม่นบ่ GoPro คือกันจ้ะ บ่แม่น GoPro ไอ้ Oppo คือกันโทรศัพท์เครื่องใหม่นั่น แต่ว่าเครื่องนี่นะเกือบ 30,000 กว่า ไอ้ แพง เพราะว่าซื้อคันซื้อเป็นเงิน US นั่น เกือบ1,000เหรียญ1,000เหรียญมันก็ตกไป30,000ตัว GoPro นี่ก็เนี่ย ขาตั้งคือกันจ้ะขาตั้งตัวถือซื้อโทรศัพท์ใหม่อะจ้ะ บัดที่เนี่ยเขาก็มีขาตั้งให้พร้อมนี่จ้ะ ขาตั้งตัวโทรศัพท์ใหม่เนี่ยมันจะเป็นจังซี่ ใส่สำหรับถ่าย อยู่บ้าน ก็เลยเป็นว่า ตอนนี้อะโทรศัพท์ ขาตั้งแบบว่าที่ใส่สำหรับเฮ็ด YouTube อะ มีอยู่3ตัว4ตัวกับตัวไม้เซลฟี่อยู่ในรถ มึงตีละ4ตัวจ้ะ ขาตั้งโทรศัพท์1 2 3 4 4ตัว บัดนี้ โทรศัพท์3ตัว ยังบ่หมดนะจ้ะยังบ่หมดยังมีอีก แล้วก็ ปีที่แล้ว ก็ว่า โทรศัพท์ มันถ่ายบ่อันนี้ปานใดว่าซั่นว่า ออกนอกบ้านฉันอยากได้แนวไป อยากได้แบบ เวลาออกนอกบ้านไปถ่ายข้างนอกอะจ้ะ อยากได้กล้องว่าซั่นว่า บางที <laughs> ซื้อไปใหม่เรื่อยๆแม่จ้ะโอ้สุดยอดเลย ซื้อไปใหม่เรื่อยๆก็เลยไปซื้อกล้องตัวนี้มาจ้ะ GoPro 8ตอนนั้น GoPro 8กำลังออก ที่จริงอะอยากได้ GoPro Max แต่ว่า GoPro Max มันแพง แพงแฮงตั้ง300กว่าเหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินไทยซุมื้อนี่ มันก็17,000คิดเป็นเงินไทยสำหรับ GoPro Max อะจ้ะ ก็เลยว่า เอาตัวนี้ก็พอว่าซั่นเพราะว่าตัวนี้ออกมาคู่กันตัวนี้เป็น GoPro 8เนี่ย บัดนี้ก็ มาซื้อขาเพิ่ม ซื้อขาตั้งมันเพิ่มเนี่ย ขาถือ แล้วก็ตัวนี้ จ้ะเป็นตัวแบบว่า ใส่สำหรับ แบบว่าเฮาใส่กอเอิกเฮาแล้วเฮา คันเวลาเฮาบ่อยากถือเฮาเอานี่เอา GoPro ตัวเครื่องมันนี่จ้ะใส่เสียบตัวนี้ เดี๋ยวใส่ให้มึงจ้ะใส่เสียบมึงเสีย เนี่ยจ้ะเสียบจังซี่ นี่เสียบจังซี่ เนี่ยเวลาคล้ายๆแบบว่าเราออกไปข้างนอกไปหาเก็บหงเก็บเห็ดหรือเราไปเฮ็ด ตกเบ็ดตกหยังจั่งซี้จ้ะใส่จั่งซี้ เนี่ย ยังบ่ทันได้อิหยังเลย แต่ว่าอุปกรณ์เฮ็ดนั่นซื้อหลายแรง เนี่ย จั่งซี้ ก็หมุนออกแล้วก็เอาเครื่องมันใส่ในนี้จ้ะ เป็นอีกตัวหนึ่ง เนี่ย บัดนี้ ตัว GoPro นี่ ซื้อมาแล้วมีปัญหาอีกว่า เครื่องมันร้อนไวไวว่าซั่น เครื่องมันร้อนไวไอ้ แบตเตอรี่หมดเร็วเร็วว่าซั่นว่า มึงติล่ะ แบตเตอรี่หมดเร็วเร็วก็เลย สั่งซื้อแบตเตอรี่สำรองมาอีก3ก้อน <laughs> ซื้อมาอีก3ก้อนจ้ะแบตเตอรี่สำรองอ่ะตัวนี้สำหรับ GoPro 8นี่จ้ะ บัดที่นี่ ความอยากได้ของ GoPro Max อยู่แล้วนะจ๊ะ ซื้อตัวนี้มาสำหรับ ใส่ไปก่อนจังซี้นะ บัดนี้ ก็เลย หว่างบ่กี่มื้อที่แล้วจ้ะ ก็ไปถอยออกมาอีกจ้ะเนี่ยจ้ะ ตัวไปถอยออกมาอีกเนี่ย ตัวไปถอยออกมาตัวนี้ก็เป็น อยากได้สมใจอยากจ้ะ เนี่ยอยากได้สมใจอยาก นี่จ้ะ GoPro Max ตัวนี้ เท่าไหร่ถ้าเป็นเงินทิศเป็นเงินไทยมัน17,000จ้ะเนี่ย GoPro Max นี่ ซื้อวันอาทิตย์ที่แล้วมั้งจ้ะมันจะอยู่300กว่าเหรียญเนี่ย300กว่ากับ400เหรียญเนี่ยตัวเนี่ย คิดมึงติล่ะ ซื้อมาน่ะความที่อยากได้ความที่แบบว่า บ่มีแนวพอมีแต่ซื้อซื้อซื้อแล้วแบบ ไอ้กะของเฮ็ดไปยังบ่ได้ฮอดไสเลยจ้ะแต่ว่าหั้ง อุปกรณ์ในการใช้นี่หลายแรงเนี่ย บัดนี้ ก็เลยมาบรรยายให้เบิ่งว่า แนวที่ซื้อนั่นซื้อหลายอีหลีซื้อในการทำยูทูปจ้ะ แต่ว่าหั้นก็ของยังไปบ่ทันได้ฮอดไสเลย บ่ทันได้ผ่านแล้วจ้ะกดอย่างหนึ่งแต่อีกอย่างหนึ่งนั่นบ่รู้ว่ายามใดสิผ่านบ่รู้คือกันว่าอีกจักสิดนปานใดบ่จั่งสิผ่านก็บ่รู้คือกัน ยังพอได้มีหยังเลยจ้ะ ก็เลยมาเฮ็ดให้มึงอ่ะจ้ะเฮ็ดคลิปให้มึงมา การที่แม่ทิพย์เฮ็ด YouTube นี่ มันฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่าหรือมันเกินไปหรือเปล่าเพราะว่า กะของบ่ได้ ความที่กะของแบบว่าซื้อไปเรื่อยๆจ้ะซื้อไปเรื่อยๆบ่แม่นหยังเด้ กะของบ่ได้เก่งทั้งคอม บ่ได้เก่งทางอิเล็กทรอนิกส์คืออีหยัง จังซี่จ้ะแบบมีแต่ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆล่ะ กะของก็บ่ได้ อันนี้ปานนั้น บ่ได้มาอวดมาโอ้อีหยังแต่ว่ามาเฮ็ดให้มึงว่ามันเกินไปหรือเปล่าสำหรับแม่ทิพย์นี่ เพราะว่าแม่ทิพย์เริ่มว่าแม่ทิพย์สิพอแล้วล่ะส่ำนี่ล่ะพอแล้วเพราะว่า แล้วแต่มันสิเป็นไปละประเทศเพราะว่ามันหลายเกินแล้วสำหรับเฮ็ดตัวนี้นะ ที่จริงนะยังมีแนวอยากได้ต่ออยู่แต่ว่าหั้งสิอดไว้เอาสิบ่เอาสิบ่เฮ็ดสิบ่ซื้อแล้วเพราะว่ามันหลายแฮง เฮาเฮ็ดเกินไปโพดเพราะว่ามันเฮาซื้อมาเฮามันก็บ่ได้ มันบ่ได้อันนี้หลายอ่ะ คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาแบบว่าเฮา ได้ กลับมา อย่างเต็มที่มันก็โอเคอยู่นี่เฮาบ่ไปฮอดไสมาไสเลยอะจ้ะ มันยังอยู่คือเก่าอยู่ ก็ว่าอยู่คือเก่ามันก็บ่แม่นดอกจ้ะมันก็ กระเตื้องขึ้นมาหน่อยหน่อยหน่อยนึงอะจ้ะ แต่ว่าหั้งสิให้มันผ่านกฎนี่มาฮู้คือกันมันสิยามใด แม่ทิพย์ก็เลยมาโชว์ให้เบิ่งว่าแม่ทิพย์เฮ็ดนี่รู้สึกว่ามัน ก็เลยสิลดลงเพราะว่ามัน เฮ็ดหลายสิหยุดส่ำนี้สำหรับอุปกรณ์เพราะว่ามันหลายแฮงจ้ะ ที่เฮ็ดหลายเกินไป บัดนี้ คนที่เขาสนับสนุนน่ะเขาก็แบบชนิดแบบว่า มีแต่เขาให้เขาให้เขาซื้ออยากได้เขาก็ซื้อให้อยากได้เขาก็ซื้อให้จังซี้แหมจ้ะ ก็ของเฮ็ดอีหยังบ่เข้าใจคือกัน บ่อยาก <laughs> อันนี้คือกัน ก็มาเว้าซ้ำนี่แหละจ้าคลิปนี้ก็เว้าไปเรื่อยๆเพราะว่า อยู่หน้าบ้านนั่งเล่นหน้าบ้านรู้สึกว่าหน้าบ้านตอนนี้มันกำลังอันนี้อยู่ อากาศมันดีจ้าอากาศมันดีอากาศมันเริ่มสิอุ่นขึ้นมาแล้วจ้ะแดดก็ดีจ้ะ ช่วงนี้แดดดีอากาศดี ก็เลยมาเฮ็ดให้มึงว่า ของหมดนี่มันแม่ทิพย์บ่ได้ใช้แล้วนะจ้ะนี่ เสียดายแหมเพราะว่า ตัวนี้นี่มันก็ ซื้อมาเท่าใดว่าตอนนั้น จำบ่ได้แล้วว่าซื้อเท่าใด แต่ว่านี่ตัวนี้หู้นะซื้อ นี่ก็ซื้อแพงคือกันนะ ของมัน ยี่ห้อมันดีอยู่แหละตัวนี้มันก็ใช้ดีอยู่นี่ เนี่ย ตัวนี้ใช้ดีอยู่ไหมตัวเนี้ยใช้ดี ตัวนี้เนี่ย สิเป็นเพราะว่ากับของบ่ค่อยรู้เรื่องในการใช้ ใช้บ่เป็น ปกติบ่มีหยังคือกันนี่ก็สิใช้ได้อยู่ แต่ว่าหั้งกับของบ่รู้เรื่องคือกัน ก็เลยมาเฮ็ดให้มึง เอาจ้า คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ แม่ทิพย์ก็มาแชร์ให้มึงซื่อๆว่าไอ้ การที่แม่ทิพย์เฮ็ด YouTube นั่นแม่ทิพย์ใช้อุปกรณ์หลายหลายแต่ว่าหั้ง ในการใช้อุปกรณ์น่ะ ไอ้ YouTube ของแม่ทิพย์อะ มันยังบ่ได้มีหยังบ่ทันได้เป็นหยังอยู่เพราะว่ามันเพิ่งผ่านกฎแค่กฎเดียวแล้วก็รายดงรายได้มันก็ยังบ่ทันมีเข้าแต่ว่าแม่ทิพย์ใช้อุปกรณ์หลายใช้เงินหลายในการถ่ายทำในการเฮ็ดนะจ๊ะ ใช้อุปกรณ์หลายแรงในการเฮ็ด ทิพย์ก็เลยมาเฮ็ดให้มึงแค่นี้แหละจ้า คลิปนี้ส่ำนี้แหละจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย